กับสำบายดีเนาะกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาวแพง สำบายดีสำบายดี เพื่อนมิตรสหายเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่ว่าจะเป็นทางลาวเฮา หรือว่าอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ คลิปนี้ป้าเมาจะนำเสนอ ขอเล่าจักหน่อยนะพี่เนาะ เมื่อวานนี่ไปทำบุญอยู่ท่าแขก ไปไหว้ พระธาตุสีโคตรเมื่อวานเนาะ ไปทำบุญกราบไหว้อยู่วัดพระธาตุสีโคตร แล้วก็ป้าเมามีของติดไม้ติดมือมานำ ผ้าสินพี่น้องผ้าสิน ถ้าป้าเมา ถ้าป้าเมาว่าบ่ผิดนี่น่าจะเป็นผ้าสิน ทั้งพี่น้องชาวเรนูนครเนาะแม่นบ่ เป็นสินฝ่าฝ่าย เป็นฝ่ายพี่น้องฝ่าย แต่ว่าเพิ่นสิ เหยียบลายสกรีน ลายสวยสดงดงามเนาะเป็นลายหมี่ เป็นลายหมี่ป้าเมาสิซื้อมาอยู่สาม โอ้บ่แม่นซื้อมาอยู่หาลายหาลายเนาะ ป้าเมาว่าสิซื้อมานุ่งเองราคาย่อมเยาราคาถูกพี่น้อง ถูกแต่ว่า บ่ขอบอกราคาว่าถูกนะเท่าใด ป้าเมาก็เลยคิดว่า สิซื้อมาเพื่อพี่น้องอยากอยากนุ่งน้ำเนาะอยากนุ่งเพราะว่ามันเป็นตะหนุ่งเด้พี่น้องเป็นตะหนุ่งห่มเด้มันงามนี่ ซื้อมาสิบพื้นแล้วป้าเมาสิมา ยิบในราคา ค่ายิบนะบ่ป้าเมาบ่คิดบ่คิดไล่บ่บ่คิดเอาเนาะสิยิบให้ถ้าพี่น้องคนใดอยากจะนุ่งนะ ป้าเมาสิคิดแต่ทึนมัน ค่าทึนเนาะทึน ทึนนั่นซื้อสินกับอุปกรณ์ ถ้าพี่น้อง คนใดสนใจเนาะพี่น้องชาวบ้านละโมงเฮาหรือว่าบ้านอ้อมแอมเนาะ ป้าเมาเอามาก็บ่ผิดหวังเด้พี่น้อง นี่อันนี้เป็นสีม่วงนี่ก็ลายงาม ป้าเมาสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ นี่ก็เป็น งามบ่พี่น้อง งามเนาะ <laughs> ดีอันนี้เป็น ทรายเนาะทางทราย แล้วก็ลาย ลายก็สดใสพี่น้องงามป้าเมาไปเห็นลูกโอ้คืองามแท้ว่ะ เพิ่งสิซื้อมานุ่งก่อนราคากับบ่แพงเป็นฝ่ายอีกนุ่งม่วนเนาะ นุ่งสบายพี่น้อง ลวดลายผัดงดงามเนาะป้าเมาก็เลยถอยมาสิบผืน สิบผืนเผื่อว่ามีผู้ใดอยากสนใจอยากจะได้นะ ก็สมหวังเลยพี่น้อง ตอนนี้เบิดไปเลยเด้อเจ็ดผืน เหลือสามผืนผู้ใดสิเอามาเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องอยู่อ้อมแอมขางบ้านนามงของเฮานี่เนาะ หรือว่าอยู่บ้านนามงก็ดีเพราะว่าป้าเมามีแต่ ถามพี่น้องใกล้ๆนี่แล้วก็ พี่น้องอยู่จุ่มเพื่อน สาว แพงเนาะ แล้วก็ออกไปแล้วเจ็ดพื้นพี่น้องเพราะว่า ป้าเมาบ่ได้ คิดค่ายิบ ป้าเมาคิดแต่ต้นทุน เป็นหยังจังซั่นเพื่อเป็นการแบบว่า อยากให้พี่น้องนุ่งงามๆหั้นนะเนาะ ถือว่าทำบุญไปในโตเนาะเพราะว่าตอนนี้ป้าเมาโชคดี มีผู้ใหญ่เมตตาป้าเมา ซื้อกระเบื้องให้ป้าเมามาปูเฮือนแล้วก็ซื้อปูน ให้ป้าเมามาเทเฮือนนั่นก็คือ คุณแม่ใจดีจากสิงคโปร์เนาะป้าเมาก็ดีใจหลายขอขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อป้าเมาก็เลยอยากทำบุญไปในโตป้าเมาบ่ได้เอาเงินเอาคำไปทำไปไปทำดอกคุณแม่ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนป้าเมาก็บ่ได้เอาเงินเอาคำไปทำดอกเนาะทำบุญเนาะ ป้าเมาสิเอาเหือแห้งเพราะว่าป้าเมาคิด เอาทุนแล้วคิดเอาต้นทุนแล้วเนาะเอาต้นทุนเหียบห้อยแล้ว แล้วก็ค่าอุปกรณ์ป้าเมาก็บวกเข้าไปแล้วบ่ได้บวกแต่ค่าแรงงานพี่น้อง ค่าแรงงานป้าเมาบ่ได้บวกนี่ป้าเมาอยากให้พี่น้องได้นุ่งงามๆแล้วก็ออกไปแล้วเจ็ดผืนเหลืออีกสามเนาะเหลืออีกสามเด้อพี่น้องเด้อใครอยากมาก็มาเด้อคอยสิยิบให้ฟรีบ่ได้คิดเอาพ่อบาท คิดเอาแต่ค่าอุปกรณ์แล้วก็ ทุนที่คอยซื้อเนาะ ทุนเท่าได้ป้าเมาจะคือบอกบอกว้ายกลยุทธ์ของการซื้อขายใครจะไปบอกล่ะคะ หืม บอกก็ไม่ได้เซ นี่ อันนี้ก็อุ้ยงามพี่น้อง เป็นสิ่งของพี่น้องชาวเรนูนครของเฮา งามพี่น้องงาม อุ้ยอุ้ยอะไรตกใจหมดเลย นี่นี่ก็ อีกลายหนึ่งเนาะแล้วก็มีลายใดอีกเดี๋ยวป้าเมาสิโชว์ให้เบิ่งเนาะ รีวิวให้เบิ่ง นี่ลายมี ก็จะเป็น แต่แต่สื่อลายป้าเมาบ่จักเนาะเพราะว่าป้าเมาบ่ได้ บ่ได้รู้จักเรื่องลายแต่ป้าเมาฮู้แต่ว่ามันลายงาม ใส่แก้วพี่น้อง ใส่กับเสื้อสีขาวเนาะหรือว่าสี สีกลม ก็สามารถใส่นุ่งห่มได้เนาะ ใส่ลงบาลงใส่บาตรลงวัดลงว่าหรือว่า ใส่ไปงานก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันงามเนาะงาม แล้วก็ สีนี้พี่น้องสีนี้ สีฟ้า สีฟ้านี่ก็คุณลูกค้าเอาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อลูกค้าเอาไปแล้ว ลูกค้าก็เหมือนลูกค้าทั้งในดอกพี่น้องสาบานน้ำมงเฮานี่เองเพราะมันถึงเนาะประมาณว่าสิยิบให้ฟรีไผสิแทนทุนเอามาแทนทุนเอาเด้อ สินเนี่ยข่อยซื้อมาเผื่อข่อยเอามาสิบพื้นเพราะป้าเมานี่สิซื้อมาหนุ่งเอง แต่ป้าเมาเอามาสิบพื้นเผื่อว่าพี่น้องอยากอยากหนุ่งงามงามนำแต่ข่อยก็สิอาสายิบให้ฟรีบ่ได้คิดค่าค่ายิบมาเว่าล้ำไปล้ำมาพี่น้อง เอาล้ำไปล้ำมาย้อนหยัง ย้อนอยากให้พี่น้องได้หนุ่งงามๆอืมก็เลยว่าลำไปลำมา เบิ้งมีเจ็ดพื้นพี่น้องเบิ้ง หนึ่งลาย สองลาย สามลายเนาะ สี่ลายพี่น้อง สี่ลาย ห้าลายในจำนวนห้าลายนี่ก็มีคนจับจองไปเหียบห้อยแล้วแล้วก็วัดโตไปเหียบห้อยแล้ว จำนวนเจ็ดผืนเนาะเจ็ดผืนเพราะว่าอีกสองผืนน่ะเพิ่นสิเอายิบเป็นเสือ ตัดเป็นชุดเลยพี่น้องสุดมี ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้องามเด้เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชม แต่ขอขอบใจ ทุกคนเด้อที่เขามาเบิ่งมาส้มส่อง สาวแพง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาส้มส่อง สาวแพงเด้อ ป้าเมาสิเอาสินผ้าไหมมาให้เบิ่งอีก อันนี้เป็น เป็นสิน เป็นสินโอ้อยู่นี่เอง โทษที่พี่น้องโทษที่ นี่ก็เป็นสิน อันนี้จะเป็นสิน <coughs> สินมีพี่น้องมีมีต่ำเองได้อันนี้มีหมัดมีเองแต่ว่าเป็นฝ่ายฝ่ายเค้น เป็นเป็นหมี่ของอัน พี่น้องบ้านละหาน้ำ เผ่าผู้ไทยเนาะบ้านละหาน้ำอันนี้สิเป็น หมัดหมี่เองแล้วก็ตำด้วยมือ ตำด้วยมือคือกันเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สนใจกับพื้นสองร้อยบาทพี่น้อง พื้นสองร้อยบาท ราคาขายเนาะ ราคาราคาอันป้าเมาขาย <laughs> สองร้อยบาทบวกเข้ากันกับยิบ ยิบแบบธรรมดาธรรมดาที่บ่ว่าบ่บ่ต้องบ่ต้องสับกาวเนาะเพราะมันเป็นฝ้ายที่นุ่งสบายมันหนานุ่งแล้วมันเย็นเนาะพี่น้องมันบ่ฮ้อน แล้วก็เก็บกลิ่นพร้อมได้พี่น้อง สมมติว่าเฮานุ่งนี่มันสิมีเหือออกซุ่มซุ่มๆนี่มันก็จะบ่มีกลิ่นมันจะเก็บกลิ่นเนาะ มันสิหอมพี่น้องหอม หอมมันเป็นฝ้าย หอมเฮาเฮาไปสักปั๊บผ้านุ่มแห้งหอมเข้ากันนี่ ผ้าฝ้ายตำเองอันนี้เนาะตำด้วยมือท่อมืออะไรพี่น้อง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้คือกันเนาะพื้นสองร้อยบาท แต่ว่าต้องคิดค่ายิบ แต่ว่าช่วงนี้นะป้าเมาโปนะมีแต่ซีพื้นพี่น้องซีพื้น ซีพื้นที่ป้าเมาเอามานี่แหละโปรพิเศษเนาะสิยิบให้ฟรี เหลืออีกสามพื้นเด้อพี่น้องเด้อจับจองมาได้เด้อมาเด้อเนาะใครสิเอาเนาะ อีกสามพื้น อีกสามพื้น ยิบให้ฟรีสามพื้นพื้นสองร้อยบาทเนาะ ใครสิเอากะติดต่อมาได้เด้อมาหาป้าเมาอยู่เฮือนเด้อ มาซาอดได้พี่น้องมาซาอดได้มันเบิดก่อนเด้อสิบอกให้เด้อเพราะว่าสินนี่งามหลายนี่ลวดลายงามเนาะ นี่ เสียดายแต่ป้าเมาคนบ่งามยังก็เอ้ยใส่ยังกระเตบ่งาม ถ้าเป็นคนงามๆใส่โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ลวดลายงามพี่น้อง สินพี่น้องทางเรนูเนาะเรนูนครนี่เนาะสิน งามหลาย ตัดเป็นสูตรก็ได้เป็นเสือ เสือแล้วก็สินเป็นสูตรเลยเนาะ เราสามารถใส่ ออกงานได้งานดองงานบุญบ้านเฮานี่นะ ใส่งามได้พี่น้องแต่ว่าราคาบ่แพงราคาบ่แพงแต่สามารถใส่งามได้ นี่ลายมีเนาะ อย่ามองความเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าราคาถูกนี่ก็งามบ่ธรรมดาเด้นี่ งามบ่ธรรมดา โอ้ยบอกมาแล้วกันเนาะ บอกมาแล้วก็อยากเห็นไวๆดิอยากเห็นเป็นสุดไวๆดิ นี่พี่น้อง งามงาม งามอีเดียล้อลวดลายเนาะ อืม อ้าวให้เบิ่งให้ส้มสำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะไผมาท่านกับท่านเด้อเหลือสามผืน สามผืนโปรพิเศษยิบฟรีผืนสองร้อยบาท สองร้อยบาทคือยังประมาณว่าพี่เพิ่นคือมีสองร้อยบาทสองร้อยบาทนี่คือต้นทุนของข่อยซื้อสินเนาะ แล้วก็ข่อยบวกค่าอุปกรณ์ที่ข่อยจะใส่ยิบอะไรพี่น้องแต่ว่าค่าแห้งข่อยบ่ได้บวกเข้าไปข่อยสิฟรีข่อยสิทำบุญไปในโตเพราะว่า เพราะว่ามีคุณแม่มีเอื้อยเนาะเอื้อยละไม้ แล้วก็เอื้อยหลายๆเอื้อยเอื้อย เอื้อยแฟมแล้วก็คุณแม่ใจดีทั้งสิงคโปร์แล้วก็ เอื้อยอัมพรเนาะที่ซอยเรือเขามาตอนนี้เนาะเพิ่นก็ การที่เพิ่นให้เฮานี่เพิ่นก็บ่ได้หวังหยังพี่น้องเพิ่นบ่ได้หวังหยังจากเฮาแต่ว่า เพิ่นเพิ่นให้เฮานี่เพิ่นก็ แบ่งปันน้ำใจมาให้เฮาเพิ่นก็อยากให้เฮามีความสุข แล้วก็คันคันสิไปเบิ่งในในนี่ป้าเมาว่าเพิ่นก็ สอนเฮาไปในโตว่า เวลาเฮามีหยังพอแบ่งหมู่ก็ให้แบ่งเนาะ ซึ่งสิบ่เป็นเงินคำแต่ว่าเฮามีเหือแห้งน้ำใจเฮาก็ต้องแบ่งหมู่ แล้วป้าเมาก็เลยคิดว่าโอ้ขนาดแม่เพิ่นอยู่สิงคโปร์ คุณแม่ใจดีอยู่สิงคโปร์เพิ่นก็ยังแบ่งน้ำใจมาให้เฮาเอื้อยอยู่เยอรมันเพิ่นก็แบ่งน้ำใจมาให้เฮา เอื้อยแฟมอยู่ประเทศ อเมริกาเพิ่นก็ยังแบ่งมาให้เฮาเนาะ อุ้ยเฮาไปอยู่บ้านเดียวกันไปอยู่หยังจึงสิบ่แบ่งก็แบ่งตัวเนาะ แบ่งกำลังเหือแห้งน้ำใจเนาะป้าเมาบ่คิดค่าแรงงานเด้อ ป้าเมาสิยิบให้ฟรีเนาะใครสิมาก็มาเด้อเหลือสามผืน เหลือสามผืนเด้อพี่น้อง อ้าวคลิปนี้ก็ขออวยไส้ให้พ่อเนาะพี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง หมู่เพื่อนมิตรสหายเนาะอยู่ใน ชาว YouTube ชะเนาะที่ว่าเขามาเบิ่งมาส้มช่องสาวแพงเนาะ ขออวยไส้ให้พรวัสกุสุคนจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะ บ่ให้เจ็บบ่ให้จนขอให้มีแต่ความมั่งมีสีสุขเด้อร่ำรวยร่ำรวยบ่สุขุสุขคนพอกันคลิปหน้า และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมากับสาวแพงเนาะสำบายดีสำบายดี